วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Clifton 6 ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปซื้อ Clifton 7 ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณเพิ่งดูช่องนี้อยู่ก็รบกวนฝากกด subscribe ให้ช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องนี้ผมจะเอารองเท้าวิ่งที่ผมซื้อทุกๆคู่มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกคนเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าวิ่งของทุกๆคนนะครับผมจะมาเล่าเรื่อง Clifton 6 หรือ Clifton 6 ให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนที่ผมทำคลิปแรกๆนะครับ ก็ ตอนนั้นเนี่ยคลิปนั้นเนี่ยเสียงไม่ดีเลย เสียงพอดีไม่มีไมค์นะ ตอนนี้ก็มีไมค์แล้วก็น่าจะเสียงชัดเจนขึ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาถือว่ามาอัปเดตตัวสภาพของ Clifton 6 หรือ Clifton 6 ให้ ทุกคนฟังว่าหลังจากผ่านมาเกือบ 200 กิโลแล้วเนี่ย ตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้ไว้เป็นข้อมูลว่าเผื่อใครสนใจ Clifton 7 ว่าเฮ้ย Clifton 6 กับ Clifton 7 มันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงข้อมูลของ Clifton 6 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้และร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับรองเท้าวิ่งได้นะครับ ท้ายคลิปหรือในคอมเมนต์ของผมนะครับ เพราะผมจะเอารายชื่อทุกคนที่ร่วมตอบคำถามและร่วมแชร์ประสบการณ์ในคลิปเนี่ยมาสุ่มจับหาเป็นผู้โชคดีได้กล่องรองเท้า คลิป inbox ไปนะครับ ก็เหมือนเดิมวันนี้ก็มี สีดำแล้วด้วยนะครับ นอกเหนือจากสีขาวนะครับ ก็สามารถเรียงสลับสีดำขาวได้นะครับ เป็นพลาสติกคุณภาพดี มีรูระบายอากาศนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อซื้อได้ที่ QR code สแกน QR code แล้วก็ไปคุยไลน์กับเขาได้เลย แล้วก็บอกเขาว่ามาจาก TonixTV นะครับ เพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับผมนะครับ ก็มาถึงตัว ข้อมูลของ Clifton 6 เลยแล้วกันนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งเลยนะ เพราะถือว่าคลิปนั้น เสียงไม่ดีนะครับผม ก็มาถึงตัว upper ของ Clifton 6 ก่อนนะครับ upper ของ Clifton 6 เนี่ยเป็น mesh นะครับ ซึ่งเป็น mesh ที่ระบายอากาศได้ดีเชียวแหละ ต้องบอกว่าผมใช้คู่นี้ รู้สึก upper เขาเนี่ยสบายอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้เป็นรุ่น wide นะครับ หรือรุ่นหน้ากว้างนะครับทำให้การสวมใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าสบายนะครับ โดยตัว heel cup เขาเนี่ยก็จะมีการบุที่ค่อนข้างหนาประมาณนึง แต่ต้องบอกว่าเป็นที่บุอย่างนี้ผมจะบอกว่ามัน สบายมากๆเลยนะ เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วเท้ารู้สึกสบาย พร้อมกับลิ้นที่อาจจะไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ ก็ การสวมใส่ลงไป ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกสบายเท้า มากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคู่หนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าผมใส่คู่นี้แล้วมีความสุขมากในการวิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าผมเคยเล่าให้ฟังในคลิป แรกนะที่เสียงไม่ดีเนี่ย ต้องบอกว่าวันแรกที่ผมใส่คู่นี้เนี่ยผมวิ่งไปตั้ง 14 โลนะครับ ก็วิ่งเพลินมาก คือมันวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ เพราะด้วยความสบายของตัว upper หรือการสวมใส่เข้าไปด้วยผมรู้สึกว่ามันสบายแล้ววิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ขยับมาอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของตัว midsole เนี่ยเขาไปทำด้วยวัสดุ EVA นะครับ โดย ความสูงส้นหรือว่า stack height ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ของผู้ชายนะอยู่ที่ข้างหลังอยู่ที่ 29 มิลลิเมตรนะครับ ของด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรทำให้ <coughs> ตัว drop ของ Clifton 6 ของทางผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ drop 5 นะครับ ซึ่งของผู้หญิงก็ drop 5 เช่นกัน แต่ ด้านส้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 27 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่มีดูเหมือนจะส้นสูงหนาๆนะครับ บางคนที่ยังไม่เคยใช้ Hoka ต้องบอกว่ามันดูเหมือนจะหนาและเหมือนจะหนัก แต่ต้องอยากให้ทุกคนมาถือและลองมาใส่ดูว่าเฮ้ยมันเบาจริง แล้วต้องบอกว่าผมใส่คู่นี้แล้วแบบ มัน วิ่งแล้วมันมีความสุขมากนะครับ โดยต้องบอกผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าคอนเซปต์ของตัว Hoka เขาเนี่ย เขาคือว่าบอกว่าโฟมเขาเนี่ยหรือ EVA เขาเนี่ยการวิ่งเข้าไปในรองเท้าเขาเนี่ยมันเหมือนกับวิ่งบนมัชเมลโล่เลย ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วว่าความรู้สึกเหมือนมัชเมลโล่จริงๆนะ แต่เป็นมัชเมลโล่ที่อาจจะแข็งกว่าตัวมัชเมลโล่ปกตินิดหนึ่งนะครับผม ต้องบอกวิ่งไปแล้วมันดูนุ่มๆนุ่มแต่ไม่ได้นุ่มยุบยาบนะครับ เป็นความนุ่มที่ firm ๆแต่นุ่มเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความสุขในการวิ่งพอสมควรนะครับ แล้วก็ ส่วนของอีกส่วนหนึ่งซึ่งบอกว่าตอนนี้ ที่เป็นต้องบอกว่าเป็น signature หรือเป็นเสน่ห์ของทาง Hoka นะก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีตัว pull tab เนี่ยนะครับ ซึ่งเอาไว้ช่วยเราเวลาการใส่รองเท้า ตอนเหมือนใส่ไม่เข้าตรงส้นก็ดึงขึ้นมานะครับ หรือจะเอาไว้ถือก็ได้ ซึ่งต้องบอกว่าผมชอบตรงนี้นะ มันก็ดูมีอะไรแต่ต้องบอกว่าใน Clifton 7 ไม่มีนะครับ ก็เสียดายแต่ Clifton 7 เนี่ยเขา มีในส่วนของการที่ ทำในส่วนของการที่รัดเอ็นร้อยหวายมากขึ้นนะครับ แต่โดยจะไม่มีตัวฟังก์ชัน หรือก็ไม่มี pull tab อันนี้ก็เสียดายหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ชอบตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เคยใส่ Clifton 7 นะ แต่เดี๋ยวมีโอกาสจะไปลองใส่ดูนะครับผม ซึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ outsole เนี่ย outsole เนี่ยอัปเดตสภาพให้ดูนะครับ เกือบ 200 โลแล้วเนี่ยก็จะมีการสึกของตัวยางไปบ้างนะครับผม แต่ต้องบอกว่าคู่นี้น่าจะใช้ได้นานพอสมควรนะครับ แต่ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่ายางก็เริ่มไปบ้างแล้ว แต่ต้องบอกว่าเป็น Hoka อีกคู่หนึ่งที่น่าจะใช้ได้นานเลยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าถามว่าใช้ได้นานกว่าลินคอนไหมใช้ได้นานกว่าลินคอนแน่นอน เพราะว่าจำนวนยางหรือ rubber ที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ มีความทนทานดีนะครับ แล้วก็มีความยึดเกาะถนนค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้รองเท้าดูหนักไปเลยนะครับ และยังมีการยึดเกาะที่ดี แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็มีการ สึกของตัวยางไปบ้างนะครับผม ก็ต้องบอกว่าความประทับใจของตัว Clifton ก็ต้องบอกว่าคือผมวิ่งกับมันแล้วเนี่ยมีความสุขนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ พาเราวิ่งไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ มันจะวิ่งไปกับเราได้เรื่อยๆ แต่อาจจะแบบ วิ่งไว้เพื่อวิ่ง recover หรือวิ่งแบบ วิ่งฝึกหัวใจโซน 2 วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้คาดหวังกับตัวความเร็วอะไรแต่support เท้าคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนน้ำหนักเยอะนะครับ ก็น่าจะเหมาะเหมือนกันเพราะว่า ทางตัว midsole หรือว่าตัวพื้นเนี่ยเขาค่อนข้างมีการรับน้ำหนักที่ดีเลยนะครับผมใส่แล้วก็สบายนะครับ แต่ส่วนที่ผมติดที่อาจจะไม่ได้ชอบของตัว Clifton 6 ก็คือตัวเชือกนะครับ เพราะเชือกมันยาวมาก เชือกมันยาวแบบ ยาวเลยต้องม้วน 2 ทบอะไรเงี้ยต้องผูก 2 ทบอย่างเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันยาวไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนของ Clifton 7 ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันยาวหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูอีกทีนะครับ แต่ต้องบอกว่า Clifton 6 กับ Clifton 7 ผมเชื่อว่า ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับ ก็จะมีอย่างที่บอกคือตัว heel cup ที่มันเป็นรัด เอ็นร้อยหวายแล้วก็ตัว pull tab ที่ไม่มีหรืออาจจะเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรนิดๆหน่อยๆซึ่งในภาพรวมผมเชื่อว่ายัง ใกล้เคียงกันมากๆ แค่กำลังจะบอกว่าถ้าคุณคิดว่า Clifton 6 โอเค แล้วก็บังเอิญมีไซส์เนี่ย ต้องบอกว่าตามร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นRef Runner Runner Card หรือว่า ร้านอื่นๆนะครับ ก็ น่าจะมีโปรโมชั่นของตัว Clifton 6 อยู่ ซึ่งต้องบอกว่าโปร Clifton 6 เนี่ย มันก็ดีพอสมควรอย่างผมเคยไปดูที่ Left Runner เนี่ยเขามีโปรซื้อ Clifton 6 แถมแว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ได้มาจาก Clifton 6 และ Clifton 7 น่าจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบของใหม่เอี่ยมเลยก็ลุย Clifton 7 ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว Clifton 7 ช่วงนี้เนี่ยโหมันมี <laughs> คอลเลกชันที่ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็คือตัว TK อะไรเนี่ยครับ ก็สวยงามนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละว่าถ้าใครอยากจะ save เงินนิดนึงก็ลุยที่ Clifton 6 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ของใหม่เอี่ยมเลยก็ไป Clifton 7 เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็แชร์ข้อมูลให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่จะไป Clifton 7 เนี่ย Clifton 6 เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าต้องบอกว่า Clifton 6 ก็เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมชอบมากๆ คู่หนึ่งเลย ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะดู Clifton 7 อีกทีก็ได้นะครับผม วันนี้ผมจะสรุปตัวข้อมูลของตัว Clifton 6 นี้เอาไว้ให้นะครับ บนหน้าจอนะครับ เผื่อไว้ให้ดูถึงสเปคของมันความนุ่มของมัน ให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าของคุณเองนะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยเป็นข้อมูลจากมุมมองของผมนะครับว่า เป็นยังไงบ้างตามที่ผมรู้สึกและสัมผัสมาด้วยตัวเองนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือ อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TonixTV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามท้ายคลิปด้วยถ้าอยากร่วมสนุกนะครับผม แล้วก็จะมีการประกาศผู้โชคดีท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับ มาถึงคำถามก่อนดีกว่า คำถามของ คลิปนี้ มีอยู่ว่ารองเท้านุ่มๆที่คุณชอบเนี่ยคือยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เป็นรุ่น Hoka One One Clifton 6 หรือว่า Clifton 6 อันนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นรุ่นอื่นนะครับ ฝากแชร์ประสบการณ์ให้ทางผู้ที่ชมช่องนี้ได้รับชมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามและร่วมคอมเมนต์ในคลิปที่รีวิว Saucony Endorphin Speed นะครับผมก็มีที่ร่วมตอบคำถามและร่วมคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้เนี่ยอยู่ 16 ท่านนะครับ ก็ประกอบไปด้วยคุณมโน FX คุณทิติธานนท์คุณ PSK ลิวคุณกฤษดาพอลนะครับ คุณมูลี คุณนิกกี้ คุณธีวโรจน์คุณธนาพัฒน์คุณนนท์คุณเนตรกันทเศรษฐ์คุณสำรวย รวยเลี่ยมทอง คุณลีโอ คุณโกเหน่ง คุณแฟรงค์ แล้วก็คุณประพันธ์ คุณฟุกซุยนะครับ ทั้งหมด 16 ท่านนะครับ ก็จะหาผู้โชคดีนะครับ โดยการสปินเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสปินก่อนนะ อัดหน้าจอ อย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มสปินไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ 1 2 3 นะผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ คุณกฤษดาพรนะครับ พี่กฤษดาพรนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปขอที่อยู่นะครับ ฝากส่งที่อยู่มานะครับ ขอบคุณครับ